Hello, welcome back to my channel ค่ะ อยู่กับนัชชาจาก NATSHASTORY วันนี้เราจะไปเที่ยวไต้หวัน 3 วัน 2 คืน ฉบับไปกับทัวร์ เก็บครบหมดมูเตลูช้อปปิ้ง เช็คอินชิมของอร่อย ว้าว ฉ่ำมากคุณนะ เริ่มต้นทริปในการทำบุญเอาฤกษ์เอาชัยที่วัดหลงซานค่ะ ซึ่งวัดนี้นะคะมี trick คือให้เราเข้าประตูมังกรและออกประตูเสือค่ะ โดยวัดนี้เป็นที่ประดิษฐานของเทพเจ้าหลายองค์เลย ไม่ว่าจะเป็นเจ้าแม่กวนอิม เจ้าแม่ทับทิม เทพเจ้ากวนอู และผู้เฒ่าจันทานค่ะที่มีชื่อเสียงของการขอพรด้านความรักค่ะ ซึ่งวัดเนี้ยมีคนมาพิสูจน์หลายคนและยืนยันว่าศักดิ์สิทธิ์มาก โดยเขาจะมีวิธีการขอนะคะ ให้เราหยิบไม้เซ็งบ๊วย จากนั้นโยนคว่ำหงายแปลว่าได้ คว่ำคว่ำแปลว่าไม่ได้หมดสิทธิ์นะคะหงายหงายแปลว่าไม่แน่ใจให้โยนใหม่ ถ้าเราคว่ำหงายติดต่อกัน 3 ครั้งเนี่ยแสดงว่าท่านให้เรานำด้ายแดงกลับบ้านได้ค่ะ ถ้าใครจะซื้อเครื่องรางนะคะ แนะนำให้เขียนเลขลงในกระดาษแล้วก็ไปรอเรียกคิวได้เลย Dress code วัดหลงซานนะคะ แนะนำให้ใส่เป็นสีขาวจะถ่ายรูปสวยมาก แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะ ก็ขึ้นอยู่กับความสุภาพด้วยค่ะ สถานที่ถัดมานะคะท่าเรือประมงเจิ้งปินค่ะ ซึ่งสร้างแต่สมัยปี 1934 สมัยที่ญี่ปุ่นปกครองไต้หวันปัจจุบันนะคะ รัฐบาลไต้หวันพัฒนาเป็นสถานที่ท่องเที่ยวแล้ว คาเฟ่น่ารักมาก Dress code สำหรับท่าเรือประมงนะคะ ถ้าไปกับแก๊งเพื่อนเนี่ยแนะนำเป็นสีโทนขาวแดงจะถ่ายรูปน่ารักมาก สถานที่ถัดมาจิ๋วเฟินซึ่งหลายๆคนบอกว่าเป็นแรงบันดาลใจในการสร้างแอนิเมะชื่อดังอย่าง Spirit Away ซึ่งที่เนี่ยก็จะมีสายการ์ตูนสายแอนิเมะของขายแบบเยอะมากฉ่ำมากทุกคนสำหรับใครที่เป็นแฟนพันธุ์แท้ของ Spirit Away ก็น่าจะชอบที่แน่ๆ นอกจากนี้ยังมีของขายมากมายอย่างร้านชานมชื่อดังชิงฝูถังค่ะ อันนี้เป็นร้านเหล้าบ๊วยนะเราเดินผ่านมาแล้วเจ้าของร้านเขาให้ชิม เป็นเหล้าบ๊วยดอง 6 ปีอร่อยมากราคา 750 ดอลลาร์ไต้หวัน เพื่อนเราก็เลยตัดสินใจซื้อมาค่ะ หลังจากที่ซื้อเนี่ยเจเจก็จะแพ็คห่อสุญญากาศอย่างดีรับรองถึงไทยไม่แตกแน่นอน
ซื้อมาเท่าไหร่คะ
750
แล้วทำไมถึงซื้อ
อร่อย
อร่อยไหม
อร่อย
6 ปี
อร่อย อร่อยจริง
ซื้อ
ก็อร่อย เอาไว้กินปีใหม่
เออ
ซึ่งที่เนี่ยก็จะมีของมีขนมขายแบบเยอะแยะมากให้เราเลือกชิมกัน อย่างอันนี้เป็นไอติมถั่วตัดเจ้าดังที่ใครมาก็ต้องกินนะคะ ราคา 50 ดอลลาร์ไต้หวัน อร่อยมาก ระหว่างทางเราก็จะเจอพ่อค้าแม่ค้าเรียกชิมตลอดทางเลยตั้งแต่ต้นซอยถึงท้ายซอยอิ่มแน่นอนทุกคน และเราไปช่วงเดือนกันยาซึ่งร้อนมาก ไอเทมดับร้อนก็คือพาสารราคา 70 เหรียญ มุมมหาชนอย่างร้านน้ำชาอาเหมยนะ อันนี้คือคนต่อแถวถ่ายรูปเยอะมาก Dress code สำหรับที่นี่นะคะ แนะนำเป็นสีขาวหรือไม่ก็แดงแต่ว่าจริงๆสีหญิงก็น่าจะได้อยู่นะ ค่ำคืนนี้ยังไม่จบค่ะทุกคนไปกันต่อที่ถนนคนเดินจงลี่หรือว่าตลาดกลางคืนจงลี่นั่นเอง ที่นี่ก็จะ feel คล้ายๆกับถนนคนเดินตลาดกลางคืนขนาดเล็กค่ะ มีอาหารท้องถิ่นขายเยอะมาก น่ากินเยอะมาก อันนี้เรามาเจอถังหูลู่ของร้านนี้ทุกคนเขาเคลือบน้ำตาลแบบน่ากินแบบล่อให้เราซื้อมากๆ แล้วไอตีของที่นี่นะคือเพื่อนสาวเรา confirm แล้วว่างานดีมาก เป็นตลาดที่เดินเพลินทั้งอิ่มตาอิ่มใจมากๆทุกคน อย่างร้านนี้น่าจะเป็นติ่มซำชื่อดัง เพราะว่าเขาทำสดปั้นสดแล้วก็นึ่งกันสดๆ แล้วคนต่อแถวแบบยาวมากอะ เราเดินผ่านหลายร้านเลยทุกคนแบบแต่ละร้านมีคนแบบยืนต่อแถวเยอะมาก อย่างร้านนี้น่าจะเป็นแบบอารมณ์เหมือนชาบูเสียบไม้บ้านเราอะ อันนี้เต้าหู้เหม็นเราไม่ได้ลองนะ ทริปนี้นะคะ เราพักกันที่ฝั่งเถาหยวนค่ะ เราก็เลยมาเดินเล่นกันที่แถวสถานีเถาหยวนนะคะ ซึ่งแถวเนี้ยก็คือเป็นตลาดที่มีห้างสรรพสินค้าเยอะมาก มีรองเท้า มีของขายเยอะมากๆ คล้ายๆกับแถวๆซีเหมินติงค่ะ อย่างร้านนี้เป็นร้านเสื้อผ้าเนตซึ่งเป็นแบรนด์ไต้หวันคุณภาพดีราคาเป็นมิตร เราก็เลยเดินเข้าไปดูต่างหู 6 คู่ 79 ดอลลาร์ไต้หวันนะแล้วคุณภาพดีมาก กระเป๋าแฟชั่น 200-400 ดอลลาร์ มีหลายแบบให้เราเลือกเลย แล้วก็จบค่ำคืนนี้ด้วยการเสียเงินให้ร้านเน็ตนะคะ อย่างอันนี้เป็นเดรสราคา 290 ทุกคนมันน่ารักมาก เริ่มต้นทริปวันที่ 2 ที่เจียงไคเชก Memory Hall ที่สร้างขึ้นเพื่อรำลึกถึงท่านเจียงไคเชกผู้ก่อตั้งประเทศไต้หวัน เป็นสถานที่สำคัญที่เป็นทั้งพิพิธภัณฑ์และมีลานกว้างเป็นลานกิจกรรม ที่เป็นพื้นที่ส่วนกลาง การแสดงทหารเปลี่ยนเวรจะแสดงทุกต้นชั่วโมงค่ะ ตอนนี้เขาย้ายลงมาแสดงที่ด้านล่างแล้วนะ สำหรับ dress code แนะนำให้เป็นสีดำหรือไม่ก็สียีนจะถ่ายรูปออกมาแบบน่ารักมาก ถึงแล้วสถานที่รอคอยซีเหมินติง เป้าหมายหลักของเราก็คือ Pop Mart นะคะทุกคน โดยซีเหมินติงเนี่ยก็จะลักษณะคล้ายๆกับสยามบ้านเราค่ะ ก็จะมีของขายทั้งแบรนด์เนมแล้วก็ local brand เยอะมาก โชคดีมากๆวันที่เราไป Pop Mart เขาเติมของแบบเยอะมากไม่ว่าจะเป็นน้องสเกลแพนด้า น้องลาบูบูก็มีฮิโรโนก็มีหลายคอลเลกชัน น้องฮาชิปูปูน้องชายก็น่ารักมากๆทุกคน มันเยอะมากๆจนแบบเลือกไม่ถูกเลยอะ สำหรับ Pop Mart ไต้หวันมี 4 ชั้นนะคะ ชั้น 3 ชั้น 4 เนี่ยจะเป็นพิพิธภัณฑ์ที่เขาจะจัดแสดงตัว character ของ Pop Mart ทั้งหมดเลย ไม่ว่าจะเป็นดีมูสเกลแพนด้า ลาบูบู มอลลี่นะคะ ให้เราไปถ่ายรูปกันแบบน่ารักมากๆเลย และถ้ายังไม่จุใจเราพาไปที่ตึกว่านเหนียน ซึ่งตึกเนี้ยจะเป็นตึกที่ขาย art toy หลายค่ายหลายสัญชาติมีทุกค่าย แต่ว่าย้ำว่าเป็นราคา resale นะคะ ถ้าใครไหวเนี่ยก็ไปก่อนเลย ตกเย็นเรามาแวะถ่ายรูปที่ตึกไทเป 101 ตึกที่เคยสูงที่สุดในโลก พร้อมกับความลับที่แผ่นดินไหวยังไงตึกก็ไม่เคยถล่ม ชอบบรรยากาศรอบๆบริเวณตึกไทเป 101 มากๆเลยอะ วันสุดท้ายแล้วทุกคน วันนี้เราตื่นเช้ามาทำบุญวัด Jingfu นะคะ เป็นวัดที่เป็นศูนย์รวมความศักดิ์สิทธิ์ของชาวเถาหยวน ซึ่งหลังจากเข้าไปเนี่ยก็สัมผัสได้ถึงความเชื่อความศรัทธาของชาวบ้านมากๆ เป็นวัดที่ไม่ใช่วัดเชิงพาณิชย์แล้วก็มีเทพเจ้าหลายองค์หลายรูปให้เรากราบไหว้บูชาค่ะ และทริป3วัน2คืนของพวกเราก็จบลงแค่นี้ขอบคุณทุกคนที่นั่งดูมาถึงตอนนี้ยังไงคอมเมนต์มาคุยกันนะ บ๊ายบาย